คิดว่าใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ใช้เมลของโรงเรียนนะครับ นะ สวัสดีครับผมนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ Microsoft Office นะครับ ที่ได้ทำการซื้อไปนะครับ ก็ ต้องต่ออายุแล้วนะครับ ของผม มีการแจ้งเตือนนะครับให้ รับนะครับ Office ของแท้นะครับ เมื่อลอง คลิกดูนะครับ ทาง ระบบนะครับก็จะ ให้วิ่งมาที่หน้า เพจนี้นะครับ ให้ทำการ ซื้อนะครับ ซื้อเป็น รายปีหรือว่ารายเดือน นะครับ โดย รายปีนะครับก็อยู่ที่ 99 นะครับ 99 เหรียญ แล้วก็ มีราคา 69 เหรียญนะครับ ออปชั่นก็ แตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเป็นขอโทษนะครับ อันนี้เป็นรายปีนะครับ ส่วนถ้าเป็นรายเดือนนะครับ ก็ตกเดือนละประมาณ 10 เหรียญ แล้วก็ 7 เหรียญนะครับ ก็ลองคูณดูนะครับ ถ้า 10 เหรียญคูณ 35 ดอลลาร์ เอ้ย 35 บาท ก็ตกเดือนละ 350 บาทนะครับ สำหรับการใช้ Office นะครับ แต่วันนี้นะครับ พอดีทาง โรงเรียนของผมนะครับ ก็มีการ มอบ User นะครับ มอบ เมลนะครับของโรงเรียน นะครับ เขาบอกว่าสามารถใช้ Office ได้ฟรีเลยนะครับ ก็เลยจะลองใช้ดูนะครับว่า เมื่อเราใช้อีเมลของโรงเรียนนะครับ เราจะสามารถใช้ Office นะครับได้ฟรีหรือเปล่านะครับ ลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะคลิกไปที่ ตรง Microsoft User ตรงนี้นะครับ ผมจะ ออกจากระบบนะครับ หรือนะครับ ผมลองลงชื่อ เข้าใช้ด้วยบัญชีอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อีเมลของโรงเรียนนะครับ ในการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ว่าดูว่าจะ สามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ๋อ รหัสไม่ผ่าน น่าจะกรอกรหัสผิดนะครับ เอากรอกใหม่ Windows จะจดจำบัญชีของคุณและลงชื่อเข้าแอป ลงชื่อเข้าแอปทั้งหมดของคุณ ตกลง มาลุ้นกันนะครับว่าใช้เมลโรงเรียนนะครับ จะได้ใช้ Office ฟรีหรือเปล่านะครับ สำหรับลิงก์สมัครนะครับ ลิงก์สมัคร Microsoft นะครับ Education นะครับ Product Office นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ใต้ description นะครับ ลองกรอกข้อมูลดูนะครับ เผื่อจะได้ใช้ฟรีนะครับสำหรับคนที่เป็นครูอาจารย์ แล้วก็นักเรียนนะครับ เขาบอกว่า successfully นะครับ กดดันนะครับ มาลุ้นกันนะครับ จะเป็นยังไง ตรงนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นเมลโรงเรียนนะครับ เปลี่ยนเป็นเมลโรงเรียนแล้วนะครับ ผมลองปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเปิด Office ขึ้นมาใหม่นะครับ ได้ไหมได้ไหม ถ้าไม่ได้มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ว่าให้ซื้อหรือว่าต่ออายุนะครับ ความเป็นส่วนตัวของคุณมีความสำคัญปิด คิดว่าใช้ได้แล้วนะครับ นี่ใช้เมลของโรงเรียนนะครับนะใช้เมลของโรงเรียนนะครับ ในการใช้งาน Office นะครับ ลองอีกทีหนึ่งเปิดการลบข้อมูลส่วนบุคคลแล้ว โอเคครับผมใช้ได้ครับผม เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะครับ สมัครนะครับ ลิงก์เช็คนะครับ ว่าเรามีคุณสมบัติหรือเปล่านะครับผมให้ที่ใต้ description นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ